Hello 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 สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ธิดาเองค่ะ มาไลฟ์แบบไม่ได้นัดหมายนะจ๊ะเผอิญว่าเผื่อจะมีใครมาอยู่สัก 2-3 คนเนอะมาเมาส์มอยก่อน ถือว่ามาทักทายจ้ะ เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์มาเนี่ยประมาณ1 อาทิตย์เนาะเพราะว่าช่วงอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพี่ติดภารกิจนะคะ น้องพลอยหวัดดีจ้า เข้ามากันได้นะไม่ได้บอกก่อนไม่ได้เตรียมก่อนนะ ก็เลยแบบว่าเพิ่งจะ คิดออกก็มาเลย เพราะว่าตอนนี้กำลังตัดต่อคลิปที่น้องๆเห็นอยู่นี่ค่ะ คิดถึงน้องๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ จะพยายาม พี่อ่านทุกอันนะจ๊ะ แต่ว่าจะได้อ่านออกเสียงหรือเปล่า ก็ขอโทษด้วยเพราะว่าดูจากมือถือนะ สวัสดีค่ะ ปิยาพัฒน์นะจ๊ะ วินโยใช่ไหมจ๊ะ น้องพลอยมากันแล้ว 6 คนแล้วรวดเร็วมาก น่ารักสุดๆ ขออภัยที่ไม่ได้บอกก่อน I love love ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะพี่ๆเมลจังแล้วก็ชาวแก๊งเองนะคะ วันนี้มาทักทายกันอีกแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย พี่ธิดาไม่ยอมบอกก่อนนะ My Love Channel สวัสดีจ้า สวัสดีน้องๆทุกคนนะเข้ามากันแล้วใช่ไหม เดี๋ยวจะขอเหยียบเข้าไปใกล้ๆ คือโต๊ะมันใหญ่นะจ๊ะ ก็เลยอาเมลจังเหยียบมาตรงนี้นิดนึงอาจจะได้ทักทายเพื่อนๆเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่เจอกันอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ช่วงนี้พี่ธิดาก็ติดภารกิจเยอะนะคะ มีถ่ายละครอะไรนู่นนี่นั่นเนาะ ขอบคุณมากค่ะที่ชมเมลจังนะคะ มากันแล้วนะจ๊ะ นี่ก็ยังไลฟ์มาหลายหนแล้วนะเนี่ย ดูจากมือถือได้ครั้งแรกหนเดียว หลังจากนั้นก็ไม่เคยดูได้อีกเลยนะคะ ทำไม่เป็นว่างั้นเถอะ กดใหม่ดูซิจะมาไหม Go live แล้วนะ พยายาม กำลังต่ออยู่นะจ๊ะ ออฟไลน์จะเอาออนไลน์สิไม่ off สินะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างเด็กๆ โอเค ออนไลน์นะครับ พยายามอยู่นะจ๊ะ 7 คนแล้วสวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะอาทิตย์ที่ผ่านมามาเล่าให้พี่ธิดาฟังบ้างซิว่าเรียนกันหนักไหมเอ่ยนะคะ ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆ เมลจังก็ไปทำงานมานะคะ แล้วก็เพื่อนๆทางข้างหลังนั้นด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทักทายนะคะ ทักทายเพื่อนๆแทนพี่ด้วยนะ เพราะพี่ธิดากำลังพยายามจะต่อไลฟ์เข้าโน้ตบุ๊กอยู่นะจ๊ะ พี่ตอง พี่ปิยพัฒน์ พี่ชาญสวัสดีค่ะ เพราะว่ามันยังเป็นออฟไลน์อยู่นะ ตอนนี้ยังไม่สามารถ go ไปออนไลน์ได้เลยนะจ๊ะ โอเค 7 คนแล้วสวัสดีค่ะ เอาวันนี้แมวจังมีอะไรมาฝากหรือมาอัปเดตเพื่อนๆบ้างจ๊ะ ก็คลิปนี้เลยนะคะเพื่อนๆ พวกเราเพิ่งจะถ่ายแฟชั่นโชว์เสร็จละค่ะ ชุดที่เห็นนี้เลยนะคะ เดี๋ยวกำลังพี่ธิดากำลังตัดต่อแล้วก็กำลังจะลงคลิปค่ะ เพื่อนๆมาช่วยกันร่วมโหวตด้วยนะคะ ซึ่งนางแบบในวันนี้เนี่ยก็จะมีเมลจัง ฮานะจัง แล้วก็ลิซซี่ค่ะ หรือว่าเอลิซาเบธนะคะ ใช่แล้วจ้ะ ส่วนพี่ธิดาและพี่อันนานั้นมาให้กำลังใจเฉยๆนะคะ และพี่ธิดาก็เป็นพิธีกรในงานแฟชั่นโชว์ครั้งนี้ด้วยนะคะ คลิปจะลงประมาณ น่าจะเที่ยงจ้ะตอนนี้กำลังตัดต่ออยู่นะจ๊ะเที่ยงน่าจะเสร็จนะคอยติดตามกันด้วยนะ
สวัสดีค่ะพี่ตามคิดถึงมากๆเหมือนกันค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่เลิฟไคฟ์นะคะสวัสดีค่ะแล้วก็จะมาอัปเดตเรื่องอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะพี่ธิดา
ใช่แล้วจ้ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของรางวัลนะจ๊ะที่น้องๆร่วมสนุกตั้งชื่อบลายให้พี่ธิดานะคะไม่ลืมนะคะแต่ตอนนี้จริงๆคือรอน้องอีก2คนอยู่ยังไม่ได้มาบอกที่อยู่นะ
ใช่แล้วค่ะแต่พี่ธิดาบอกว่าอาจจะไม่รอแล้วนะคะเดี๋ยววันจันทร์จะจัดส่งให้3คนที่ให้ที่อยู่มาก่อนค่ะ
ใช่แล้วนะคะเพราะว่าน้องๆรอกันมาอาทิตย์หนึ่งแล้วแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วพี่ธิดาติดภารกิจด้วยนะสวัสดีครับน้อง1 2 3 4ใช่ไหมคะ <laughs> สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วนะจ๊ะ
ค่ะงั้นเพื่อนๆที่ร่วมสนุกกันไว้รอแป๊บนะคะที่ได้รางวัลสติกเกอร์จากพี่ธิดาค่ะขอบคุณมากค่ะที่ชมเมลจังนะคะ
นั่นไงนะคะนางก็จะมาแบบนี้ละค่ะมาเป็น ทักทายกับน้องๆนะคะหวังว่าทุกคนก็จะสบายดีกันใช่ไหมหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาน้องน้อยนาหวัดดีจ้านะคะมาทักทายกันเนาะมาเมาส์มอยไม่มีหัวข้ออะไรเป็นพิเศษนะคะนอกจากฝากคลิปที่เรากำลังจะลงกันเที่ยงนี้นะคะซึ่งตัดต่ออยู่นะคะเกี่ยวกับการเดินแฟชั่นโชว์ของ
เมลจังฮานะจังแล้วก็เอลิซาเบธค่ะเพื่อนๆ
นะคะคลิปที่แล้วนี่ได้รับการต้อนรับที่ดีมากนะคะกับการทำชุดว่ายน้ำลูกโป่งใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะเมลจังกับฮานะจังเนี่ยได้คะแนนสูสีกันฝุดๆเลยเยอะมากค่ะแต่ว่าลิซซี่เนี่ยจะได้คะแนนน้อยหน่อยใช่ไหมลิซซี่ก็ใช่นะสิลิซซี่ก็น้อยใจเหมือนกันนะแต่ก็โอเคอะไม่เป็นไรคราวนี้มาเล่นกันใหม่นะหวังว่าเพื่อนๆจะโหวตให้ลิซซี่ด้วยแล้วก็อย่าลืมโหวตให้เมลจังด้วยนะคะรับรองว่าน่ารักมากๆเลยกับคลิปแฟชั่นโชว์นี้ค่ะเพื่อนๆ
น้องมนทามาแล้วสวัสดีค่ะน้องน้อยหนาสวัสดีค่ะนะคะโหปิยพัฒน์มาแบบ สติกเกอร์เพียบเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะกับไลฟ์ตัวนี้หมายถึงว่าไลฟ์ไม่เยอะก็ไม่เป็นไรคนไม่เยอะเพราะว่าเหมือนกับว่าพี่ธิดาก็ไม่ได้บอกก่อนเนาะใครดูคลิปเมื่อวานแล้วมั่งคะ
เมื่อวานเป็นคลิปเกี่ยวกับมิสเตอร์โดนัทค่ะพี่ธิดาเพิ่งได้มาใหม่ใครดูแล้วยกมือขึ้นยกมือขึ้นแบบนี้เลยเมลจังดูแล้วค่ะ
ใครดูแล้วมั่งคะคลิปเมื่อวานนี้พี่ธิดาได้มิสเตอร์โดนัทมาใหม่นะคะเป็นของมือสองนะคะซึ่งน่ารักมากๆเลยเนาะน้องเลิฟไคถูกปะหรือน้องเลิฟคิเบะ
เอ๊ะเมลจังก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะพี่ธิดาอ่านสองแบบเลยนะ
<laughs> ใช่แล้วจ้ะสวัสดีค่ะพี่ดาน้อยหน่าสวัสดีจ้า1 2 3 4สวัสดีครับยกมือนะดูแล้วใช่ไหมคะเป็นยังไงมิสเตอร์โดนัทน่ารักหรือเปล่าเอ่ย นี่เดี๋ยวจะเอากล่องมาให้ดูด้วยอเมลจางคุยกับเพื่อนๆไปก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆรอแป๊บนะพี่ธิดาจะวิ่งไปเอากล่องมิสเตอร์โดนัทมาให้ดูนะคะแป๊บนึง กลับมาแล้วกลับมาแล้ว โอ้ยรวดเร็วมากเลยค่ะพี่ธิดา นี่นะคะคือตัวคลิปมิสเตอร์โดนัทที่เราดูกันไปเมื่อวานนะคะ กล่องจะมาใหญ่แบบนี้เลย เดี๋ยวขยับกล้องให้ดูก่อนนะ นี่เขาจะมาเป็นกระเป๋าแบบนี้เลยค่ะ เห็นกระเป๋ากันไหมคะ นี่นะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะพกพาได้ด้วยนะคะ แบบ เราสามารถที่จะพกพาได้แบบนี้เลยนะคะ และข้างในก็จะมีของอย่างที่พี่ธิดาได้ทำคลิปไปเมื่อวานนะคะ เขาก็จะพับมาแบบนี้นะ ซึ่งถ้าใครอยากดูข้างในให้เข้าไปดูในคลิปได้เลยนะจ๊ะ ก็จะมีอยู่เป็นคลิปเมื่อวานที่เขียนว่าเปิดร้านมิสเตอร์โดนัทนะคะ ซึ่งพี่ลิกาจังเนี่ยเขาก็จะเป็นเจ้าของอยู่นะ เป็นกล่องที่น่ารักมาก อันนี้คือซื้อมือสองมา ซึ่งสภาพยังดีอยู่เลยนะคะ สภาพยังงดงามอยู่เลยนะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน น้องน้ำหวานมาแล้วนะ สวัสดีค่ะพี่น้ำหวาน ก็อย่างที่บอกไปนะน้ำหวานฝากบอกน้ำตาลด้วยนะว่าของรางวัลเดี๋ยวส่งไปให้เนาะคือกำลังรอน้องๆอยู่ทีนี้รอไปรอมามันก็เลยจะช้าแล้วก็ติดงานด้วยอาทิตย์ที่แล้วนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะพี่ธิดาจะส่งของรางวัลให้น้องๆนะคะ
ไอ้มีแต่คนรักเมลจังทั้งนั้นเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
พี่ลิกาจังจะมาร่วมขบวนการกับเขาด้วยไหมคะ มานั่งใกล้ๆกับเมลจังก็ได้นะอ๋อได้เหรอคะ ได้จ้ะนี่แหละค่ะก็คือชุดพี่ลิกาจังที่เมื่อวานนะคะ เปิดร้านมิสเตอร์โดนัทไปนะ พอมาอยู่กับเมลจังแล้วนะคะ พี่ลิกาจังเหลือตัวเหลือเท่ามดเลยเนาะ <laughs> ตัวเล็กมากๆนะคะ ตัวเล็กมากๆเลย ไลฟ์นานหรือยังคะพี่ธิดาไม่นานจ้ะ8 นาทีจ้าตอนนี้มา8คนแล้วนะพี่ธิดามาทักทายนะ อาจจะประมาณ10กว่านาทีอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ10คนแล้วนะคะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเราไม่ได้คุยกันเลยเนาะยาวเลย สาวตัวกลมผมยาวคือน้องลิซซี่ค่ะ น่ารักใช่ไหมลิซซี่หรือว่าเอลิซาเบธนะทีนี้น้องเขาชื่อยาวใช่ไหมเอลิซาเบธเรียกยากพี่ธิดาก็เลยตั้งชื่อเล่นให้เขาว่าลิซซี่จ้ะ
ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้นะคะลิซซี่ เมลจังแล้วก็ฮานะจังนะคะ จะมาเดินแฟชั่นโชว์ให้กับพี่ธิดาด้วยค่ะ
จุดเด่นของลิซซี่นะคะ นอกจากกระพริบตาได้แล้วนะคะ สวยงามเนาะนางก็ผมยาวสลวยมากนะคะ เป็นตัวที่ผมยาวที่สุดที่พี่ธิดามีนะคะ ยูกาจังเหรอจ๊ะอยู่ข้างหลังพี่ธิดาหรือเปล่าเอ่ยอ๋ออยู่ในตู้ค่ะอยู่ในตู้ข้างนอกนะคิดถึงใช่ไหมลองไปดูป๊อปของช่องคลิปป๊อปก่อนนะวันนี้มีคลิปลงที่ช่องป๊อปด้วยนะคะ เป็นคลิปเมลจังเป็นนางพยาบาลเนาะก็จะมียูกาจังฮานะจังแล้วก็
เมลจังค่ะ
ลืมเมลจังได้ไงเนี่ยใช่แล้วแต่ว่าช่องพิธิดาเนี่ยก็จะมีเสริมมาก็คือจะมีลิซซี่เนี่ยนะคะหรือเอลิซาเบธเนี่ยเข้ามาเสริมทัพด้วยนะก็จะได้ดูหลากหลายขึ้น18คนแล้วค่ะ9นาทีผ่านไปนะคะ
ว้าวพี่ธิดาแฟนๆของพี่ธิดามาเร็วมากเลยนะคะ
นั่น21คนแล้วจุดเด่นของลิซซี่อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ นั่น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 ร้องเพลงได้น้ำหวานบอกพี่ธิดาตัวเตี้ยมากถูกต้องค่ะมาอยู่กับสาวตัวกลมแล้วตัวเหลือกระติ๊ดหนึ่งน้ำตาลมาแล้วนะอย่าลืมนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่ส่งของไปให้นะจ๊ะ คงจะแบบอีก2คนเดี๋ยวให้เขาอัปเดตมาอีกทีแล้วก็ส่งให้3คนก่อนจะมีคณิสอนมีน้ำตาลแล้วก็รู้สึกจะเป็นMy Love หรือเปล่าลูกนะ3คนที่ได้ไปแล้วนะ ใช่เมลจังไม่อยากฉีดยาดูแล้วใช่ไหมน่ารักเนาะ พี่ธิดาชอบมากเลยคุณแม่เย็บให้ชุดว่ายน้ำทั้ง3ชุดนี้นะคะคุณแม่พี่ธิดาเย็บให้นะคะอันนี้ก็จะเป็น two piece นะนี่นะคะใครเดี๋ยวเขาจะมาเดินแฟชั่นโชว์ก่อนนะตอนนี้กำลังตัดต่ออยู่นะคิดว่าประมาณเที่ยงนะคะเที่ยงนิดๆน่าจะเสร็จเนี่ยตอนนี้กำลังดาวน์โหลดอยู่นะคะก็จะเป็นการเดินแฟชั่นโชว์ของลิซซี่นะคะเอลิซาเบธค่ะแล้วก็จะมีเมลจังแล้วก็รวมถึงฮานาจังข้างหลังด้วยนะชีจะเดินไม่ค่อยได้นะคะเท้าชีเล็กนะคะพี่ธิดาเลยไปตั้งไว้ข้างหลังอันนาก็เลยคอยช่วยดูแลอยู่ข้างหลังนะ23คนแล้วค่ะพี่ธิดาตุ๊กตาของพี่ธิดาน่ารักมากชุดของเมลจังสวยมากค่ะชุดว่ายน้ำชุดนี้เป็นชุดที่พี่ธิดา ชอบมากๆเลยนะเป็นชุดว่ายน้ำชุดแรกที่ตัดกันนะคะคือเอาแบบให้คุณแม่ดูแล้วแม่ก็ตัดออกมาเป็นแบบ เนี่ยเป็น two piece เนาะน่ารักแล้วก็มีกระโปรงบานด้วยข้างในนี้คือเป็นกางเกงจริงๆนะคะวันนี้แอนนามาเหรอคะใช่ค่ะมาดูแลฮานะนะเพราะฮานะยืนไม่ค่อยอยู่ <laughs> สวัสดีค่ะพี่แอนนามาดูแลฮานะจังค่ะฮานะจังไม่สามารถเดินเหมือนคนอื่นได้มากนะคะเพราะเท้าเล็กมากเลยนั่นแหละค่ะก็เลยให้มาดูแลนะคะมาทานคามินี่นะคะน้ำตาลจ้าตามนั้นเนาะเดี๋ยวส่งของให้ไม่ต้องกังวลนะขอบคุณมากที่เข้าใจนะจ๊ะเป็นยังไงกันบ้างเล่าให้ฟังสิเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเรียนหนักไหม
ว้าวพี่ธิดาค่ะ27คนแล้วค่ะ
เอาเหรอไลฟ์มาแป๊บเดียว11นาทีแล้วนะเนี่ยน้องพรปิยการบอกว่าชุดเมลจังน่ารักมากขอบคุณมากๆนะคะที่มาให้กำลังใจกันเนาะ ก็ไม่ได้คาดหวัง32คนแล้วฮานะจังน่ารักมากๆเลย
ขอบคุณสำหรับการโหวตนะคะอาทิตย์ที่แล้ว
อาฮานะจังมาทักทายเพื่อนๆหน่อยไหมอะออกมาข้างนอกหน่อยเมลจังหลบที่ให้เพื่อนหน่อยนะ
เมลจังยินดีเสมอค่ะ
นี่ต้องจับขานางไว้นะคะเพราะว่าเท้าฮานะจังเล็กมาก เล็กกว่าเมลจังนะคะแล้วตัวเขาก็จะนุ่มมากนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่สามารถยืนได้เก่งเหมือนกับเมลจังนะคะ
สวัสดีค่ะฮานะจังอยากจะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่โหวตให้ในคลิปชุดว่ายน้ำจากลูกโป่งค่ะ
น้ำตาลบอกเรียนไม่ค่อยหนักเมลจังน่ารักกว่าค่ะชอบเมลจังเมลจังอ้วนกลม <laughs> โอ้ตายแล้วเมลจังเธอเอาใจเด็กๆไปเลยนะจ๊ะ
ขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆเมลจังก็รู้สึกว่าเพื่อนๆของเมลจังน่ารักทุกคนนะคะแต่เมลจังอาจจะอ้วนกว่าคนอื่นเท่านั้นเองค่ะ
นะคะน้องเอลิซาเบธวันนี้หรือลิซซี่ก็มาด้วยนะนี่นะคะเรียนไม่หนักค่ะนะคะดีใจด้วยนะเรียนไม่หนักก็จะได้มีเวลาพักผ่อนกันเนาะ28คนนะคะตอนนี้ไลฟ์มาแล้ว12นาทีก็มาบอกข่าวนะคะเรื่องของรางวัลเนาะว่ายังไงเมลจัง
ก็ของรางวัลนะคะสติกเกอร์ที่เพื่อนๆรออยู่นะคะเดี๋ยวพี่ธิดาจะส่งให้ในอาทิตย์หน้าค่ะนะไม่รออีก2คนแล้วอีก2คนก็มาอัปเดตกันนะแล้วจะส่งตามไปให้ทีหลังค่ะ
ฮานะจังขาวมากถูกค่ะนางจะแบบขาวเวอร์มากนะคะเหมือนแบบใช้ครีมเลยอะแล้วก็ตัวก็จะนุ่มมากนุ่มกว่าตัวอื่นนะคะเมลจังจะตัวแข็งๆนะจะไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่จ้ะแล้วนางก็จะแบบเป็นตัวที่มีปัญหาคือนั่งไม่ค่อยอยู่ยืนไม่ค่อยอยู่นะคะนะจังอารมณ์นั้นนะคะนี่ประมาณนี้พี่ธิดาก็จะยืนดำอยู่ข้างหลังนู่นเลยเนาะ <laughs> บ้านหนูฝนตกเอาเหรอบ้านพี่ธิดาไม่ตกนะเหมือนจะตกแต่ก็ยังไม่ตกจ้ารักเมลจังนะจ๊ะเมลจังน่ารักมากค่ะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเมลจังแล้วก็ชาวแก๊งตัวกลมรวมถึงบาร์บี้ทุกๆคนนะคะน่ารักมากๆเลย ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้มาคุยกับน้องๆในวันนี้นะหนูไม่ตกค่ะบ้านน้ำตาลกับน้ำหวานไม่ตกเนาะรักเมลจังบลายของพี่ธิดาได้หัวหรือยังคะยังไม่ได้เลยนะคะแล้วพี่ธิดาก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนเพราะว่าไม่ใช่แฟนบลายเนาะก็เราก็เลยแบบไม่ได้รู้แหล่งรู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยนิ่งๆของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเฉยๆเลยทำเฉยๆอยู่เลยให้นางตั้งอยู่เฉยๆพี่ธิดาผิวคล้ำมากใช่แล้วค่ะเพราะว่าช่วงนี้นะออกแดดบ่อยนะ เป็นยังไงกันบ้างน่ารักทุกคนเลยใช่ไหม นางน่ารักกันทุกตัวเลยแหละพี่ธิดาก็ปลื้มนางหมดเลยนะคะทักทายกันมาจ้าเป็นยังไงกันบ้างนะคะมาทักทายพี่ธิดากันได้นะเรียนหนักมากเลยค่ะพี่ธิดานะน้อง12 3 4บอกมานะจ๊ะพี่ธิดาพิมพ์ได้แล้วเปิดโน้ตบุ๊กได้แล้วทักทายสวัสดีค่ะทุกๆคน ขึ้นยังพี่ธิดาสวยจังเลยค่ะพี่ธิดาดำปีเลยค่ะพี่ธิดายืนอยู่ข้างหลังนู้นเห็นไหมคะ <laughs> เห็นไหมพี่ธิดาสามารถพิมพ์ได้แล้วนะ เป็นยังไงกันบ้าง นะ ทักทายกันได้นะจ๊ะ โอเค เห็นไหมสามารถพิมพ์ตอบโต้ได้แล้วไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะหลังจากใช้เวลามา1อาทิตย์นะคะในการเรียนรู้นะ <laughs> ไลฟ์มาแล้ว14 15 นาทีค่ะพี่ธิดาขายของไหมคะพี่ธิดาไม่ได้ขายจ้าแต่พี่ธิดาเนี่ยมีของเยอะเพราะว่าทำละครแต่ว่าอนาคตเนี่ยวางแผนไว้ตอนนี้กำลังเรียนอยู่คือแบบเรียนระบบเกี่ยวกับซื้อขายอะไรพวกนี้แหละเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามีช่องทางแล้วก็มีน้องๆที่มาถามกันบ่อยมากเลยพี่ธิดาก็เลยอยากว่าจะทำนะคะพี่ธิดาอยากให้แบบมีบาร์บี้บุรีค่ะอยากดูตุ๊กตาหรือว่าอยากดูละครจ้าถ้าดูละครเนี่ยเมื่อวานมีลง1คลิปนะมิสเตอร์โดนัทนะคะก็จะมีพี่ลิกะแล้วก็มีสาวๆบาร์บี้บุรีรวมถึงครูพัดด้วยเมลจังก็มาคือคลิปเมื่อวานเนี่ยไอ้มิสเตอร์โดนัทตัวเนี้ยนะคะที่พี่ธิดาได้ไลฟ์ไปเนี่ยนะคะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ มีตัวละครทุกตัวเลยนะคะ คือแบบทุกแบบเลยทั้งตัวอ้วนนะคะ ตัวผอมนะคะ หรือว่าตัวจากญี่ปุ่นนะคะ น้องลิกะจางมาหมดนะคะ วันนี้คำล่าไม่มาเหรอคะคำล่านอนอยู่ในตู้จ้ะพี่ธิดาไม่ได้มาแต่ว่าเพิ่งไปถ่ายละครมานะคำล่าเพิ่งไปถ่ายที่บริษัทป๊อปมาเมื่อคราวที่แล้ว พี่ธิดามีตุ๊กตาเยอะจังเลยนะคะ ใช่เพราะว่าพี่ธิดาเอามาทำงานนะคะ ทุกคนเดี๋ยวอุ้ยพี่ธิดาทำไมแบบซื้อของเยอะอะไรเงี้ย ก็คือเอามาทำงานทุกตัวเนี่ยคือเราเริ่มจากทำงานก่อนนะคะพอทำงานปุ๊บเราชอบเราก็เลยสะสมมาเรื่อยๆนะคะคือพี่ธิดาเก็บเองหมดเลยนะที่ทำงานกับทางป๊อปนะคะเริ่มจากทำงานกับป๊อปก่อนจนเรามามีช่องของตัวเองเนาะพี่ธิดา ดูแล้วสนุกมากเลยค่ะน้องสลาวุธขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วพี่ธิดาพยายามจะสลับนะให้มีทั้งละครเมลจังสำหรับแฟนเมลจังนะคะละครบาร์บี้นะซึ่งบาร์บี้บุรีตัวละครก็ยังมานะคะไม่ว่าจะเป็นคำล่าไข่มุกคุณนายบุคลีนะคะหรือจะเป็นคุณครูพัฒอะไรอย่างนี้นะก็ยังมาเรื่อยๆแต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้ชื่อบาร์บี้บุรีนะคะเพราะว่าเราจะต้องคงชื่อนั้นไว้ให้กับทางช่องป๊อปแต่ใครที่เข้ามาดูละครบาร์บี้บุรีเนี่ยบาร์บี้ของช่องพี่ธิดาก็ยังสามารถเห็นตัวสาวๆที่อยู่ในบาร์บี้บุรีได้อยู่แต่เราจะไม่ใช้ชื่อเท่านั้นเองนะคะโอเคหนูชอบตอนที่แม่ปูเป้มากค่ะโอ้ยขอบคุณมากค่ะพี่ธิดาซื้อบายมาทำละครหน่อยค่ะมันแพงมากเลยนะบายอ่ะไม่เคยซื้อเลยอยากดูหนังของเมลจังฮานะจังค่ะ นะคะ เดี๋ยวคลิปนะคะใครชอบฮานะจังเมลจังนะคลิปจะลงตอนประมาณเนี่ยเดี๋ยวไลฟ์เสร็จนะคะไม่เกินเที่ยงครึ่งจะเสร็จนะคะจะสามารถลงช่องได้ตอนนี้พี่ธิดากำลังตัดต่ออยู่นะคะชอบเสียงยายของเมลจังโอ้ยตายแล้วลูกน้ำหวานขอบใจมากเลยตอนนี้ยายอยู่ในตู้นะแต่ก็ส่งจิตมานะจ๊ะลูก
<laughs> คุณยายเมลจังก็ส่งจิตมาคุยกับเพื่อนๆด้วยนะคะ
เอาสิก็ยายคิดถึงเด็กๆยายก็อยากจะทักทายนะคะโอเคนี่แหละจ้ะก็เลยส่งมาทักทายกันนะอย่าลืมนะจ๊ะคลิปลงประมาณเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะจ๊ะครูพัฒน์ฝากบอกด้วยค่ะน้องๆและก็คนที่คิดถึงบาร์บี้บุรีนะคะก็ยังสามารถดูได้ทางช่องพี่ธิดาค่ะแม้ว่าเราจะไม่ได้ใช้ชื่อเดียวกันแต่ว่าครูพัฒน์และก็แก๊งประถมต้นรวมถึงแก๊งประถมปลายนะคะแก๊งม.ต้นนะคะรวมถึง ประถมปลายค่ะก็ยังมากันอยู่เรื่อยๆนะคะฝากด้วยนะคะ อยากให้รีวิวของเล่นค่ะรีวิวของเล่นพี่ธิดาก็มีเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้ทำช่องป๊อปแล้วนะคะหมายความว่าช่วงนี้รีวิวของเล่นช่องป๊อปจะเป็นพี่นิวนะคะเห็นใช่ไหมพี่นิวก็เป็นเพื่อนร่วมงานของพี่ธิดาเหมือนกันนะคะเมลจังอ้วนแต่น่ารักมากน่ารักหมดทุกคนเลยเสียงยายน่ารักเหมือนตอนยังเป็นสาวโอ้ยตายแล้วก็ช่างชมยายนะจ๊ะ <laughs> ยายก็มาค่ะน่ารักนะคะขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะอย่าลืมนะคะแฟนๆบาร์บี้บุรีไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าครูพัฒน์แล้วก็เด็กๆไม่ได้หายไปไหนค่ะแม้เราจะไม่ได้ใช้ชื่อเดิมแต่เราก็ยังมาอยู่ช่องนี้นะคะก็ติดตามกันได้เรื่อยๆค่ะทางครูพัฒน์แล้วก็พี่ธิดาก็จะมีคลิปมาให้ดูกันเรื่อยๆ
และก็รวมถึงแฟนของเมลจังด้วยนะคะไม่ต้องห่วงเลยเพราะเมลจังยึดช่องพี่ธิดาแล้วค่ะ
<laughs> ใช่แล้วนะคะนางยึดช่องค่ะนะคะนางก็จะมีคลิปเยอะที่สุดแล้วสำหรับตัวเมลจังเองอ่ะมอเตอร์ไซค์บีบแตรนะคะเสียงดังนิดนึงนะคะ โอเค32คนแล้ววันนี้พอกันหรือยังเอ่ยกับการทักทายนะคะก็คิดถึง34คนแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะก็ไม่ได้บอกก่อนก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเนาะพี่ธิดาอยากให้ทำตอบคำถามอีกนะคะเสียงครูพัฒน์หวานมากเลยขอบคุณมากๆนะคะน้องๆที่เข้ามาชมครูพัฒน์นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครูพัฒน์กับเมลจังด้วยค่ะเดี๋ยวการตอบคำถามหรืออะไรอย่างเงี้ยคิดว่าอาจจะมีตั้งมาให้อีกในอนาคตนะคะเดี๋ยวขอส่งของที่ระลึกเซตแรกให้น้องๆจบไปก่อนเนาะแล้วเราก็ค่อยมาเซต2กันบลายไปไหนคะน้องบลายพักอยู่ที่ชั้นข้างๆค่ะเพราะว่านางไม่มีหัวอย่างที่บอกนะคะพี่ธิดาก็จะแบบไม่ค่อยจับนางเท่าไหร่เนาะ นางดูอ่อนไหวอ่อนแอไปหน่อยนะคะช่วงนี้ต้องรอกะโหลกมาก่อนนะคะ เมลจังซนมากเลย
ไอ้เมลจังไม่ได้สนนะคะเมลจังแค่เป็นคนร่าเริงเฉยๆค่ะเพื่อนๆ
ประมาณนั้นนะคะ น่ารักทุกคนเลยน้องมินนี่น้องน้ำตาลขอบคุณมากๆนะคะทักทายกันมานะจ๊ะแล้วก็เข้ามาดูคลิปเรื่อยๆนะช่วงนี้พี่ธิดาก็จะอยู่บ้านบ่อยๆก็คิดว่าน่าจะทำคลิปได้เยอะกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะเพราะอาทิตย์ที่แล้วนั้นไปถ่ายละครมาหลายวันไปทำงานข้างนอกบ้านมาทั้งอาทิตย์เลยค่ะก็เลยไม่ได้ลงคลิปหรือว่าไลฟ์เลยนะคะวันนี้ก็มาทักทายน้องๆกันโอเคไหมพอไหมสำหรับวันนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เตรียมดูคลิปนะคะกำลังจะลงเป็นแฟชั่นโชว์นะคะสวัสดีค่ะน้อง AME แท นะคะกำลังจะไปเลยนี่ตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามาทักทายกันนะเห็นมีไลฟ์อยู่หลายช่องนะเมื่อกี้พี่ไบร์ทโพนี่ทีเอชช็อปก็ไลฟ์อยู่ใช่ไหมพี่ธิดาเปิดไปในช่องหน้า home ปกติแล้วก็รู้สึกพี่ไบร์ทจะไลฟ์อยู่เนาะพี่ธิดาชอบตัวบาร์บี้ตัวไหนคะ พี่ธิดาชอบจริงๆแล้วชอบอันนานะอันนาแล้วก็ชอบแก๊งลิกะจังค่ะเพราะว่าอันนาหน้าแล้วก็หุ่นเขาสวยนะคะครูพัฒน์ก็ชอบนะคะแล้วก็แต่ที่ปลื้มมากก็น่าจะเป็น สาวลิกะนะคะตอนนี้กำลังสั่งไปใหม่อยู่จะเป็นลิกะตัวผมเข้มนะคะ อาทิตย์หน้าน่าจะได้แล้วจะเอามาอวดกันนะคะ นี่ตัวนี้ก็ชอบนะคะครูพัฒน์สวยมากสวยจริงๆครูพัฒน์ตาหวานเยิ้มเลยอะแล้วก็ผมครูพัฒน์เนี่ยเหนียวมากเลยนะคะนี่พี่ธิดาสระไป2รอบแล้วเพราะว่าเขาเป็นเหมือนน้ำมันน่ะออกมาจากทางโรงงานนะคะเราสระยังไงมันก็ยังเหนียวอยู่อะเดี๋ยวต้องเอาไปแช่น้ำอุ่นนิดนึงนะพี่ธิดามีไลน์ไหมคะไม่มีจ้ะไม่มีของเป็น ช่องนี้นะจ๊ะก็คือติดต่อพี่ธิดาได้ทาง Facebook จ้ะ Facebook พี่ธิดาเคยบอกชื่อไปแล้วนะเดี๋ยวโอ๊ยไม่มีปากกาเมจิกเดี๋ยวจะพิมพ์ให้ดูอีกทีนึงนะจะเป็นช่อง Tida's Diary นะคะ ตึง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 เจอปากกาแล้วค่ะ ก็คือชื่อเดียวกับช่องนี้นั่นแหละนะ แต่ว่าถ้าเกิดจะพิมพ์ง่ายหรือว่าน้องจะเข้าไปคลิกตรง cover photo ของ YouTube นี่ก็ได้นะจ๊ะ ก็จะเจอเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะเขียนให้นะว่า Tida's Diary อะไรยังไงเนาะ ธิดาใช่ป่ะ เดี๋ยวขอเปิด Facebook ตัวเองอีกทีหนึ่ง <laughs> เพื่อความชัวร์นะ bye ค่ะ bye bye จากน้ำตาแล้วเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ ชอบครูพัฒจังเลย ครูพัฒสวยเนาะนางสวย พี่ธิดาเอาครูพัฒไปสระสิคะสระ2รอบแล้วเนี่ย แต่ว่าไม่ได้แช่น้ำอุ่น เพราะว่าเขาไม่ได้มันจาก เขาเรียกอะไรตัวผงเขาอะ โอเค แต่ที่มันมีปัญหาคือน้ำมันที่โรงงานเขาใส่มาจ้ะพี่ธิดาต้องเอาไปแช่น้ำอุ่นตามที่พี่เดบบี้บาร์บี้เขาแนะนำไว้อะบาร์บี้เดบบี้เดบบี้อะพี่เดบบี้เก่งนะคะ พี่ธิดาเป็นแฟนคลับพี่เดบบี้เป็นแฟนคลับพี่ไบร์ทเป็นแฟนคลับแม่ปูเป้เป็นแฟนคลับ น้องอะไรนะน้องถูกใจด้วยลิกาจังซื้อมือสองมาจ้ะเอ๊ะจำราคาไม่ได้เดี๋ยวนะนึกก่อน ลิกาจังซื้อมา bye bye ค่ะน้องปิยการพรปิยการไม่เล่นเฟซนะคะงั้นก็ทักพี่ธิดาทาง YouTube ได้จ้ะก็รู้สึกจะ250ไม่รวมชุดนะไม่เกิน300ตัวเนี้ยคือซื้อมือสองมา bye bye ค่ะทักทายกันนะเดี๋ยวฝาก Facebook ของพี่ธิดาไว้หน่อยนะคะ เข้าไปคลิกแล้วก็จะเจอเลยนะ Tida's Diary จ้า ธิดา เดี๋ยวเขียนก่อน ไดอารี่ชื่อเดียวกันเลยนะคะคือชื่อนี้นั่นเองนะคะ Tida's Diary นะคะ Facebook ทันไหมคะน้องเฮอพี่แปงกำลังจะไปแล้วจ้านะคะมาทักทายกันว่าเดี๋ยวจะกำลังจะลงคลิปเดี๋ยวขอไปตัดต่อคลิปให้เสร็จนะแล้วน้องๆจะได้ดูคลิปแฟชั่นโชว์กันนะจ๊ะพี่เดบบี้พากย์เสียงเก่งมากใช่นะคะเพราะว่าพี่ธิดาเป็นแฟนคลับพี่เดบบี้ด้วยนะคะแล้วก็พี่เดบบี้ทำของน่ารักมากเราก็จะตามดู <laughs> โอเคนะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูคลิปนะเฮอพี่แปงนะเนี่ยเดี๋ยวลากันอีก5นาทีทัน5นาทีสุดท้ายนะจ๊ะโอเคงั้นเดี๋ยวก็วันนี้ก็ วันสุดท้ายแล้วนะคะพี่ธิดาฟังเพลงก่อนฤดูฝนยังคะถ้าฟังแล้วร้องแรปให้ฟังหน่อยไม่ได้ไม่เป็นไรร้องไม่ได้จ้ะยังไม่เคยได้ยินเลยเพลงใครอ่ะ <laughs> โอเคยังไงพี่ธิดาก็ฝากคลิปที่กำลังจะลงด้วยนะจ๊ะจะลงประมาณเนี่ยเดี๋ยวพอไลฟ์เสร็จจะไปตัดต่อให้เรียบร้อยนะจ๊ะอุ๊ยขอบคุณมีคนเพิ่ง add มาด้วยน้องบุญเตือนหรืออะไรจ๊ะเพิ่ง add เฟซบุ๊กพี่ธิดามานะคะ Tida's Diary ฝากน้องๆด้วยนะจ๊ะ Tida's Diary ติดกันนะ ฝากด้วยจ้ะเพราะว่าใน Facebook เนี่ย มันจะดีตรงที่เราจะเห็นรูปนะคะรูปมันจะเยอะพี่ธิดาก็จะลงรูปเยอะเลยนะคะเพราะว่าในเฟซใน YouTube มันลงภาพนิ่งแล้วมันไม่มันใช่ไหมลิกะดัดขาได้ค่ะใช่แล้วค่ะดัดขาได้แต่ว่าโดยปกติแล้วพวกไม่มีข้อต่อเนี่ยพี่ธิดาจะไม่ค่อยดัด เพราะว่าพี่ธิดากลัว แม้จะรู้ว่านางดัดได้เราก็จะไม่ค่อยดัดนะคะ เราจะให้นางอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย กลัวนางจะเป็นอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแคร์นาง ก็เลยให้นางอยู่เฉยๆไปนะคะ โอเค ประมาณนี้ละจ้ะฝากด้วยนะจ๊ะกับ Facebook นะจ๊ะ Tida's Diary จะมีรูปสวยๆน้องพรปิยการนี่ไลฟ์มาแล้วใช่ไหมใน Tida's Diary สวัสดีจ้าขอบคุณมากๆเลยนะคะ เข้าไปในนี้นะคะ รับรองได้ดูรูปสวยๆเพียบเลยใช่แล้วค่ะใน Facebook นะจ๊ะ Tida's Diary พี่ธิดาจะลงรูปถ้าทุกวันเลยล่ะเพราะว่าบางทีเราไม่ได้ไลฟ์เราไม่ได้ทำคลิป แต่รูปเนี่ยเราถ่ายได้ง่ายนะคะ เราก็จะลงรูปน่ารักน่ารักทั้งบาร์บี้นะคะ ทั้งเมลจัง ทั้งลิกะจังนะคะ แล้วก็ทั้งพี่เหมียว แฟนพี่เหมียวก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ พี่เหมียวของพี่ธิดาเราก็จะลงกันในนั้นนะคะ Tida's Diary ฝากด้วยนะจ๊ะ Facebook เพราะว่าพี่ธิดาไม่ได้ซื้อ add นะ รอน้องๆมา add ให้อย่างเดียวเลยนะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีประมาณ 10 คนแล้วนะคะสำหรับ friend ของพี่ธิดาใน Facebook นี้นะคะ ก็ฝากน้องๆด้วยสำหรับ Tida's Diary นะจ๊ะ โอเคไลฟ์กันมา 25 นาทีแล้วก่อนจากการเมลจังจ๋าลาเพื่อนๆหน่อยสิจ๊ะแล้วมีอะไรจะฝากอีกไหม
โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะสองเรื่องนะคะที่เราจะฝากกันไว้ นั่นก็คือ วันนี้นะคะจะมีคลิปใหม่มาลงค่ะ เป็นคลิปเดินแฟชั่นโชว์ของเมลจังนะคะ แล้วก็ฮานะจังรวมถึงลิซซี่หรืออลิซาเบธด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะพิธิดาเป็นพิธีกรในการเดินแฟชั่นโชว์ด้วยนะ แม้จะตัวดำๆยืนอยู่ข้างหลังนั้นนะ เวลาอยู่ข้างหน้าแล้วสวยนะจ๊ะ
ค่ะและอีกเรื่องนะคะสำหรับของรางวัลที่ร่วมสนุกกันไปในการตั้งชื่อปลายพี่ธิดาจะส่งให้วันจันทร์นี้นะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าขอโทษด้วยที่ส่งช้าอาทิตย์ที่แล้วติดภารกิจนะจ๊ะค่ะ งั้นก็ขอบคุณน้องๆทุกๆ คนเลยนะคะ ที่เข้ามาพูดคุยกันในวันนี้นะไลฟ์แบบไม่ได้ตั้งตัวนะจ๊ะ 22 คนตอนนี้นะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวให้ครูพัฒลาดีกว่าไหมหรือเมลจังดี ทั้งคู่เลยก็ได้ค่ะ ขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาไลฟ์แล้วก็พูดคุยกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และอย่าลืมดูคลิปนะคะ เที่ยงครึ่งรับรองได้ดูค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ครูพัฒไม่มีข้อต่อนะคะ ยังไงก็ฝากน้องๆ ดูช่อง Tida's Diary ติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ แล้วเจอกันนะคะ
บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้า น้องอะไรนะเมดไลน์เหรอ สวัสดีค่ะมนทาเมดไลน์บ๊ายบายนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่จ้า ขอบคุณที่เข้ามาพูดคุยกันนะจ๊ะ รักนะเมลจังเพื่อเห็นไหมเฮอพี่แป่งได้ตั้งเกือบ10 นาที แล้วเมาส์มอยกันใหม่จ้า เจอกันนะ bye bye <laughs> เจอกันใหม่นะ เมดไลน์ bye bye จ้า bye พี่ธิดาชื่อ เดี๋ยวพี่ไปตอบในน้องชื่ออะไรนะชีสเค้กค่ะ bye bye นะจ๊ะ